สนุกมากครับก็ถือว่าทำงานมาทั้งปีแล้วก็ได้ไปเที่ยวสิ้นปีก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วก็ชาร์จแบตกลับมาทำงานต่อฮะ
บางคนมองว่ามันสวีทหวานมากเลยภาพที่ออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราอยากจะบางที เราไปเนี่ยคนแฟนคลับก็รู้ว่าเราไปแล้วก็เขาก็อยากจะเห็นภาพที่สวีทกันก็ถ่ายรูปเอาใจแฟนคลับครับ
กลับมาจะเปิดตัวเป็นแฟนกันหรือเปล่า
ประทับใจหลายๆอย่างก็ ที่สุดคือจุดประสงค์สำคัญคือทริปนี้เราจะไปพักผ่อนแล้วก็ไปดูธุรกิจนิดหน่อย ก็เลยได้ทั้งสองอย่างมันก็เลยโอเคกลับมาก็สดชื่นดีครับ ก็อยากจะให้มัน ออกมาเร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งกลับมาก็เลยยังมีไฟอยู่ยังมีความคิดอะไรอยู่ก็อยากจะรีบๆทำครับ
เพราะว่า
ก็อันนี้ก็ถือว่า ก็คือเรื่องจริงอ่ะผมก็ยอมรับเพราะว่า รูปไหนสวยผมก็กดเพราะว่า เท่าที่อย่าเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นเดียวเพราะว่าผมกดไลค์ทุกรูปที่มันสวยที่ผมชอบแม้กระทั่งรถยนต์รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์หรือว่านกกำลังบินอะไรก็แต่แล้วแต่ผมชอบผมก็เลยกดไลค์อ๋อไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรแล้วก็ได้คุยกันแล้วด้วย ก็เนื้อเรื่องจริงๆมันไม่มีอะไรเลยไม่รู้ว่าข่าวมันออกมาได้ยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ได้แตกคอกันจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับไม่เลยเพราะว่าเราทำงานอาชีพเดียวกันอยู่ช่องเดียวกัน บางคนอาจอยู่ต่างช่องแต่ว่า มันไม่มีเรื่องแบบนั้นแน่นอน